สวัสดีครับนานาย family ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มาอีกแล้วงานนี้ หนักหนักมากครับหนักมาก ตอนนี้เฮียหมูก็ กำลัง ขุดร่องน้ำแล้วครับเพราะว่า น้ำมัน มันจะล้นนะมันจะล้นขึ้นมา ในที่ที่เรา พักอาศัยอยู่นะครับผม
ไป
นี่ต้องต้องต้องขุดร่องนะฮะ ครับครับนี่ครับหนักเลย
แล้วเรายกตรงนั้นก่อนนะ ยกแล้วเรารู้สาเหตุแล้วว่าที่น้ำท่วมเมื่อก่อนนะเป็นเพราะอะไร
อันนี้วุ่นวายกันเลยครับ ลานแสดงของเราวุ่นวายกันนะต้องต้องหาปมนะฮะหาจุดที่มันล้นเข้ามาในลานแสดงว่าตรงไหน
ไปไปไปเอาตัวนั้นออกไป
นะครับ
เอาท่อออก
ครับผม ฝนตกหนักมากครับหนักหนักจริงๆครับ กลับบ้านไม่ได้เลยครับพวกเรา คือพอนี้แหละเราจะรู้สาเหตุว่ามันมันเข้ามาตรงไหนบ้างครับผมว่าเรามีร่องน้ำแล้วครับเรามีร่องน้ำแล้วแต่ต้องหาสาเหตุว่ามัน มันเข้ามาใน ลานแสดงได้ยังไงนะ สาเหตุแรกเลยเฮียหมูอุด อุดท่อไว้อุดท่อไว้แล้วลืมเอาออกครับ ท่อสีดำ
รู้แล้วว่าน้ำท่วมเมื่อก่อนก็
เนี่ยตรงไหน อ่ะ
มันมีกาละมังอยู่แล้วเออแล้วน้ำมันระบายไม่ทันแล้วน้ำมันก็ดันเข้า
กะละมังอยู่ อ๋อ ครับผม อืม นี่น้ำมันระบายไม่ได้ครับตอนนั้นตอนที่ท่วมลานแสดงครับผม ลืมเอากะละมังออกครับ เฮียหมูยัดใส่ยัดกะละมังไว้เพราะว่าในช่วง ที่ก็ทำเสร็จเนี่ยช่วงหน้าร้อน
ยังยัง
กลิ่นมันเข้าครับกลิ่น กลิ่นจากท่อบำบัด มันมาจากนู่นนะฮะมันมาข้างในนู่นเพราะว่าท่อวางท่อระบายอยู่ข้างในนี่กลิ่นมันออกก็เลยเอากะละมังไว้
เมื่อก่อนมันมีมันมีกาละมังอุดอุดไว้เพื่อให้กินเข้ามาแต่แต่ตอนนี้ลืมมาออก
อืม อ่า
เพราะแต่น้ำมันมาเยอะแล้วน้ำมันระบายไม่ทันมันก็ดันเข้า
น้ำมาเยอะใช่ไหมครับ น้ำดันเข้าเลย
หมดปัญหาแล้ว
มามามา ไม่ไม่ลึกลุงหมูไม่ลึกหรอก ไม่ลึกไม่ลึก
แล้วไป
เอ๊ะมันไม่ลึกลุงหมูเพราะว่าดินมันดินมันอยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ลึกหรอก
กระมังอยู่อยู่
เอา ลองแซงไหมลุงหมู แซงไหมแซงเพื่อนดิ
เยี่ยมเยี่ยม แตกเลย
กะละมังไงกะละมังสีดำ
นี่แล้วก็ <coughs> เอาด้ามเสียมจะพุ่งให้มันไปรูมันระบายออกให้มันไหลไหลออก
ตอนที่มันท่วมมาคือลืมเอากะละมังออกอีกนะ
เมื่อกี้มันเกือบจะท่วมแล้วเพราะว่าเอ๊ะทำไมท่อมันระบายไปไม่ได้
อืม อืม
ที่ไหนได้มันเพราะว่าคนใส่กันมาไว้บอก
เดี๋ยวเอากะละมังอุดไหม
เออ คุณคุณหมูใส่กันมาไว้มันออก
คุณหมูอุดเอากะละมัง เอา
เอา
ก็คือหวังดีแหละครับเมื่อคืนมันเข้ามาในลานแสดงเนาะ
แซงอะไรอยู่
หวังดีแหละ ต้องนายต้องเสียงดังๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลยว่า
แซงอะไรอยู่
เสียง
แซงที่หลัง
เสียงสังกะสีเสียงมันสังกะสีมันมันหนักมากครับ ไอ ไอกะละมังนี่มันก็พอดีกับถังด้วย
อันพอดีเลยอยู่
พอดีเลยนะ
ของต้องลงไปเข้าไปฝั่งนู้นเข้าไปฝั่งนู้น
แล้วได้มู เอาออกมาด้วยจะเอาไปข้างในเนี่ยมันไปติดอยู่ข้างในอีกนะ เออมาแล้วออก
เออเราไปลองหนังที่เนาะ มองแซงไม่ได้ล่ะ
เขาเปียกแล้วสองคนก็เลยลง เรายังไม่เปียกเลยแม่
ไม่ได้ช่วยด้วย
แต่เอียหมูกับตะเบี้ยวเขาเปียกแล้วแล้วก็เลย มาแล้วครับ
ใครไปล้างจานอยู่ในนั้น
ใครไปล้างจานอยู่ในในถา ใครไปล้างจานอยู่ในท่อเฮีย มาแล้วออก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 แล้ว
ทำไมเรียกอยู่มูแม่แม่ไอ้เราแม่ใครเราก็บ่เยอะ
มันมันไม่ดัน
ฮะ
มันน้ำมันดัน น้ำมันดันแล้วมันเอาออกไม่ได้ แต่ว่าเขาอัดอย่างนี้ดิ อันนี้น้ำมันดัน
ภาพไม่มีนะ
ได้แล้ว
ไม่จะทายยังไง เออใช่
ครับภาพเคลื่อนไหวเลย
แต่แม่เข้าไปได้มันเอาเอาเอาไหนมัน
มาแล้ว ไอ้เศษขยะใส่เลยลุงพี่ เศษขยะที่โฟมแล้วเออไปเลยนั่นน่ะอ่าเข้าไปเลย <laughs> เอาเรือแต่
ไอ้เรื่องจะเอาอะไร
สีดำ
รถไฟจี้ข้างมาดู ไอ้อยู่กละเราอะสู้สู้
โอ้ยมันไปแล้ว มันไปอยู่ข้างในแล้ว
โอ้ยไอ้จี้ข้างแล้วดู
โอ้ยหนักโอ้ยหนักมากครับ
เนี่ยยกความที่ยกความเลย
อันนี้ยกความดีความชอบให้กับเฮียหมูกับตาเบี้ยวครับผม
โอ้ยกระแตดู
โอ้ยดินไม่น่า
นี่นะครับ
ออกแล้ว กะละมังโอ้ยใครไปซักผ้าอยู่ในท่อ <laughs> ใครไปซักผ้าอยู่ในท่อดิ โอ้ สาเหตุที่ทำให้น้ำท่วม
น้ำมันไหลไป น้ำมันก็ล้นทะลักทะลักเข้าในลาน
อืมครับเลย อันนี้ก็ลงนู่นนะฮะลงสระนู่น ลงตังตะเบี้ยวครับ
อ่ะอยู่อยู่
ขี้ชงขี้ช้างก็อยู่นู่นหมดแล้ว นี่ฮะฝนก็ยังตกนะฮะ ถ้าตกเป็นชั่วโมงนะเรียบร้อย เออฝั่งนู้นก็ทะลักเข้ามาฝั่งนู้นทะลักอยู่ฝั่งนู้นทะลัก
ระวังเต้เด้อระวังเต้
เราปิดแล้ว ปิดแล้ว ติดติดเซตอีกทีหนึ่งเซต แล้วแล้วอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้วยกความดีความชอบเฮียหมู ไอ้อันนั้นพังนะลูกหมู ล่อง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 ที่มันไปนู่นพัง เดี๋ยวมันจะเข้าท่วมอีก เอ็นเทียมเลยเทียมแช่ลูกหมูเทียมแช่กับผมควายตรงๆนะแซ่ไปพี่กับพ่อเด้อก็ต้องแซงได้นะ เออเคลียร์เคลียร์ไปพี่ พอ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 แล้วพอแล้ว ไปตามกล้อง
โอ้แต่กลิ่นหอมมากเลย
ฮะ
กลิ่นทุกรู้เลย
กลิ่นออกมาแล้ว โอ้ กลิ่นมาแล้ว กลิ่นกลิ่นเข้ามาเลย นะ
พากันมาที่นี่ใส่คลื่นเวลาเต็มรอบแหละ
อืม เวลา
เวลาฝนตกก็ออก
เวลาฝนตกก็ออกเวลา
ไม่รู้ว่าฝนตกขนาดไหน
ไม่รู้ไม่รู้
ลาที่แรงผู้หมักเลย
ลุงเคลียร์เคลียร์บาโลอยู่นะลุงมูกรามแล้ว ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ต่ำตรงนี้มันสูง เคลียร์เคลียร์ลุงมูเคลียร์ คอคอไอ้ละอ๋อ เออ ไอ้จีทางนี้ไอ้จีทางลุงพี่ลุงพี่นะ ทางนู้นมันไม่มีอันนั้นดิ ไหนต้องทำก่อน อะ ไม่อัดตัวไหนตัวนั้นนะไม่เป็นไรมันอยู่ข้างในไม่ถึงไม่ถึง ไม่อัดล่ะ เออไม่ไม่ถึงไม่ถึงเออ น้ำมันไม่ไหลออกมา
มีมีรับมือมีรับมือ
วีรบุรุษ วีรบุรุษพิชิตท่อ น้ำเสีย วีรบุรุษ วีรบุรุษพิชิตท่อน้ำทิ้ง เรียบร้อย
เดินเดินเดินรอบๆเนี่ยทำไมน้ำมันไม่ไหลลงอ่ะ
น้ำมันไม่ไหลเนาะ
แล้วก็ยัง
เอะใจ
เลยคนที่เอาท่อเอาถังไปไว้
ไม่ยอม
โอเคว่าโอ้เอาการน้ำไว้
เริ่ม เริ่มเริ่ม
โอ้ก็ว่าทุกว่าน้ำมัน
นะ ยกความดีความชอบให้กับเฮียหมูกับตะเพียวครับวันนี้ลงเล่นน้ำเลย นี่ก็จะห้าโมงแล้วครับผม ห้าโมงครับ ห้าโมงแล้วเรายังอยู่ที่ลานแสดง สังเกตการอยู่ถนนทะลักมาแล้วครับ สังเกตการอยู่สังเกตการอยู่ สังเกตการเวลาน้ำเวลาฝนตกหนักๆเนี่ย มันจะมาทางไหนบ้างครับ เอาละอันดับแรกก็คือ เฮียหมูไปอุดท่อไว้แล้วก็ลืม น้ำมันเลยทะลักเข้ามา นี่กรณีที่สองมาแล้วครับเจอแล้วเนี่ยทะลักตรงนี้เราก็ต้อง แยกตัวนี้ออกให้มันเป็น พอน้ำมันระบายได้ก็แยกออกให้เป็นไปฝั่งนู้นโอเคอ่าแล้วรู้แล้ว นี่ด้วยสอง อ่ารู้แล้วสองแล้วสอง มาแล้วสองครับ นี่ด้วย อ่ะ อ๋อโอเคอ่ะครับก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe ด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ลานแสดงครับผม ไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยครับ เพื่อความเป็นระเบียบเพื่อความสะอาดเรียบร้อยนะครับดูสวยงาม การนั่งชมการแสดงของช้างจะได้ไหม จะได้มีความสุขในการนั่ง ตอนนี้เราก็ พิจารณากันครับว่ารู้สาเหตุแล้วครับเรารู้สาเหตุแล้ว สาเหตุที่ท่วมยังไงรู้สาเหตุแล้วครับ ฝั่งโน้นทะลักเนาะ
เออ
ฝั่งโน้นทะลักมาสองที่
ใช่
โอเคครับเราก็ต้องผ่า
คุณลักษณะน้ำมันสาด
ผ่า ใช่ตรงนั้นผ่า
น้ำมันก็ไม่ไม่เยอะ
โอเคครับผ่าไว้จากนู้นเลย
แต่งวดก่อนมันไม่ได้กาดน้ำมันล้นเข้า
อันนี้ตกเป็นชั่วโมงแล้วในชั่วโมงแล้วนี่
โอ้
ตกเป็นชั่วโมงนะครับนี่
กว่าแล้ว ครับมองกว่าแล้ว
ตั้งแต่การแสดงจบยังไม่ได้เก็บขี้ช้างเลยมาแล้ว
ก็ยังมองว่าน้ำมันมันไป
ก็ยังตกเรื่อยๆครับผม
อยากได้เจ๊ยังบอก
ฝากเป็นกำลังใจ เจอแจ็คพอตกระมังดำเฮียโมเอา ก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยครับทีมงานไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยครับมีความสุข เราก็มีความสุขด้วยนะครับผมนักท่องเที่ยวมีความสุขพวกเราก็มีความสุขด้วยนะครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ